ว่าจะเบแบบพี่ครับพี่ครับผมขอโลบักหน่อยได้ไหมครับไอหนูเองขอถูกคนแล้วแหละแต่กูไม่ให้มึงหรอกอยากได้ก็ไปเติมมาเลยไปเติมเอาสิที่ไดบักนะ เว็บเติมระบักสุดคุ้มเริ่มต้นที่เลทห6บางครั้งอาจจะถึงเลทสิบมีทั้งระบบไอดีพาร์ทและแบบกลุ่มเติมได้แล้ววันนี้ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะสวัสดีครับสวัสดีมิลักแฟนเพลงนะสวัสดีวัยรุ่นทูพีทกันทุกท่านเลยนะฮะ ยกกูเองสินเองสุดหล่อมาตายคอยตะลึงนะครับนะเราอยู่กันในทูพีดแบบที่หลายคนเรียกรองว่าพี่เล่นอ,กอีกพี่เล่นอีกน,น,กน,น,กนะผมชอบแบบนี้แต่กูไม่ได้ชอบขนาดนั้นมึงแกกูเล่นอะไรนักหนาก็มีหลายคนบอกว่าเ hey, ฮ้ยพี่มันมีเกียร์สี่สเน็กแมนเพิ่มเข้ามาใหม่นะเขาบอกว่าเหมือนต้นฉบับเลยเหมือนแบบเหมือนหลุดมาจากอนิเมะนะฮะเออ,เ,อเดี๋ยวกูจะมาดูดิมันจะเหมือนขนาดไหนวะเ,เดี๋ยวมาดูกันตอนนี้เราอยู่กับไอดีที่ กูเรียกว่า IDGM ได้ไหมดูเงินกับรูบี้เลยหนึ่งจุดศูนย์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 แปดสิบสี่งเงี้ยอะไรขนาดนั้นวะฮไอ้บ่าวนี่และไอ้ดีนี้เขาบอกว่ามีไอเทมแปลกประหลาดด้วยที่ไม่ได้มีอยู่ในเกมจริงๆก็คืออันนี้กูจะเรียกว่าอะไรดีเคียวนี่เคียว่แม่งถือมือเดียวด้วยขอผลแสงไอ้เหี้ยผลแสง ตายกี่รอบเลยเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราสุ่มผลกันดีกว่านะครับนะจริงๆแล้วน้องเขาก็มีแล้วแหละนะครับผลกรรมเวอร์ชั่น2เนี่ยว่ายนี่ผลแสงเอาไปห,หนูเอ๊ะมึงอยากได้ผลแสงใช่ไหมเอาไปเลยเออจะเอาอ่ะนี่ตัวอะไรวะอย่าบอกนะว่าเมื่อกี้คือสเน็กแมนอะมึงเอาจริงมาเนียสเน็กแมนอะสเน็กแม,น,น,น,กมนหน้าตายอย่างนั้นหรอ ในพวกบอกว่าเหมือนที่สุดเหมือนเทียบเท่าอน,นิเมะมไงแต่ที่กูดูเมื่อกี้เนี่ยไม่น่าใช่นะอันนี้ผลเคี้ยะคผลทองคำไอ้พวกนี้มันอะไรกันนักกันหนาฮะพวกมึงน,นี่นี่ไปเลยไปที่ไหนก็ไปโดนเคียวกูเป็นไงละมึงนะฮะเดี๋ยวนะเคียวนี่มีสกิลวะเนะี่ยโอ้มีด้วยฮะเป็นคืนนะโอ้ยยังงมีสกิลแปลกๆด้วยอ้อนี่คือเคียวของ GM ใช่ไหม โอเคทุกคนครับตอนนี้ผมย้ายมาในเซิร์ฟวี v แล้วนะฮะเราก็หลุดพ้นจากพวกนั้นลกพวกนั้นแล้วนะครับนะโอเค okay. น้องเขาบอกว่าเคียวโมรณะที่ได้จากเกียมันนี้นะฮะเคียวที่ยาวประมาณ2ก,ากิโลนี้นะครับถ้าเรากดใช้สกิลเนี่ยเลือดของเราจะเพิ่มนะครับนะเออเดี๋ยวดูดิตอนนี้เรามีเลือดเท่าไหร่อุ้ยเรามีเลือดตั้ง 1, 1 9, 000, 100, นึ่งล้านหนึ<อ><ๆ>่งแสนเนยเี่ยเขาบอกว่าถ้าเราสามารถถ้าเรากดสกิลอะไรก็ได้ของเคียวนี้เลือดเราก็จะเพิ่มมานิดหนึ่งครทุกคนนิดเดียวเองนะฮะมาดูกัน โอ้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 นิดเดียวจริงด้วยว่าต่ว่าไหนมึงบอกกูนิดเดียวแล้วโอ้กูโดนหลอกแล้วเนี่ยเท่านี้กูาก็ไม่มีใครจะฆ่ากูได้แล้วแหละนะฮะดูจากทรงแล้วไม่มีใครฆ่ากูได้แล้วนะครับโอเคนะฮะนี่คือเคียวมรณะที่น่าจะโกงมากๆทุกคนโคตรโกงเลยโอเคต่อไปเดี๋ยวเรารีวิวผลโกมุกโกมุ กูจะเรียกผลกลุ้มได้ไหมเรียกว่าสแตนในท่านลวกันนะฮะโอเคสกิลเกันเลยดีกว่าอย่าพูดว่าทำเพลงสกิลเอ็กโอ้วยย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 นยคยดยยนยยนยยยมยยยยมยเยยเหยนยนแยยยนยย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 ยที่ยยยดยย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 นยยยยเป็นการยุ่งยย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 อยได สกิวิีเอาไม่มีโอ้วจบละนะมีสสกิวเองเหรอกระจอกแท้เฮ้มีสกิวเอ๊ะปะว้าดยุูไอ้เอ้าเอ้าเ้ดีโอเอาูมาหาดีโอทำไมเนี่ยไหยุดหยุดหยโอเคหยุดหยุ้ดีโอมึงต้องเกลสแตนตัวใหม่กักูมึงมีเดอะเวอรใช่ไหม นี่กูสแตนตัวใหม่ล่าสุดไททดันตายแล้วมึงอ้าวเอากูกดผิดโทษสกิลเอ็กตูมเป็นไงเลยเป็นไงเลยสแตตข้างเป็นไรเฮ้ตูมไม่โดนสกิลซีปล่อยมือไอรอนแมนมึงทำอะไรกูเนี่ยเฮ้ย <c> นี่นี่นี่วมันฟิวชั่นกันแล้วทุกคนมันฟิวชั่นกันแล้ว ดื้อๆอะไรกันครับเนี่ยฮะฮะดิโอเหรือจะสู้กูเอ้ยเมืม่อกี้เหวินอะไรลอยๆได้เอ้ยมีดดิโอสรุปแล้วนะทุกคนนะไอ้ผลบ้านี่นะครับมันกากนะอเอ,อเก่งตรงไหนกูถามจริงอะนะมันทำไมเขาถึงชอบกันเนี่ยกากก็กากไหนขอลองกับมอนหน่อยเดยนะฮะว่ามันทำนาเมจเป็นเอลีหรือเปล่านะ ต谢谢ึงเนี่ยมันกระจอกชิบหายเลยอ้อ้ยอนี่เป็นเอวอีย่มันจะสู้เคียว GM อได้ไงวะนะกูถามจริงอะแม่งโคตรโกงเลยกูถามจริงนะใครมันจะใช้เกมนี้มันมีบอสตรงไหนอีกบ้างวะนี่กูไอ้สแตนสแตนเอาขาหนีบกูบินไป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 มาแล้วไหนตรงนี้มีบอสไหมเออเออเออเกือบตก สแตนมาจัดการสวยสวยสู้มันสู้มันลูกสู้มันเอามือไอรอนแมนออกมาสวยไม่โดนหาอะไรเลยโอ้จบดีเดี่ยวมาติดนะทุกคนไม่ชอบเลยที่มันติดตายหัวน้ำม really. no ึงเก่งจริเลยกูไปเราไปตบคนในเซิร์ฟปกติกันดีกว่านะกูมาแหละนะฮะมาเคียวมันแล้วนะกดบี เลือดเพ 1, 000, 000, 000ิ่มระดับพันล้านเป็นไงพวกมึงมองอะไรกันไหมมองอะไรกันจ im ๊ะเจอสแตนกูหน่อยเป็นไงตายนี่เป็นไงเป็นไงอึ้งละดีอึ้งละดีอึ้งละดีไอ้บ่าวนี่มันไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตายไม่ตายเลยอือไอ้จะาปฮะเฮปฮๆนะฮะเพียกว่าสติบันพีตก็แบบซดตึกนี่แหละนะครับกูบอกเลย no no โน n โนอะไรครับพ no! no no ี no ่โน no ่คิวโนคิวม okay. yeah. okay. ีได้ก oh oh uh, ูจะไม่คิวมึงแต่กูจะสแตนฆ่ามึงเองเฮยโอ้ยเมื่อกี้แม่งเมอไอรอนแมนแม่งยัดหน้าเลยวู้ฮู้วู้ฮู้สนุกจิงๆิ้งฆ่าคนอื่นนี่มันร้อยแรงแกงหกไอ้เจ้าทะเลหายไปไหนแล้ววะไม่อยากตบเจ้าทะเลว้าวรถใครลอดหลุดเมื่อกี้เนี่ย ไอ้นี่เกาะแรกใช่ไหมอุ้ยเกาะแรกมีบอสด้วยบอสเอ้ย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 สแตนดีๆมึงพากูดีๆนีโอเคมาแลวอ้าวไอ้น,นี่ตามมาด้วยวันดีครับนายตายไปพร้อมๆกันเลยมึงสองตัวน่ะเจ้าทะเลวันนี้แหละคือวันที่กูจะมาแก้แค้นเจ้าทะเลพ์ทที่แล้วกูวตบมึงไม่ตายแต่พ์ทนี้กูจะฆ่ามึงเรือขอใส่เรือก่อนเรือนี่ต้องเป็นของกู ผูตายเลยว้วววววววท่านท่านคือใครกันนั่นคือผลดวงอาทิตย์ใช่หรือไม่นี่คือผลดวงอาทิตย์เอ้ย Holy fuck! <laughs> What? พ o อลีฟ้าวัดพระแข่งดวงอาทิตย์เด้วาวว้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 า้าว่้มมาวว้าวามาก่อนาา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  ไม่ไม่มีคูดาวด้วยมันจะเก่งเกินไปละคอมโบกันสองอาวุธนี้ไม่มีใครรดเทียบทานกูได้มังกรกูจะเอาสิ่งนี้แหละไปฆ่ากูไปฆ่าเจ้าทะเลกูจะเอาสิ่งนี้ไปฆ่าเจ้าทะเลเรือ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 อีกเช่นเคยเรือเรือเรืออีกโอมกูเฮ้ยกูไม่มีวันตายทุกคน ไว้เพื่อนไปเลยไปเลยบักดำมุจจะฆ่ามันเองเจ้าทะเลนางง่โอ้โเลือกเฮ้ยเพื่อนเรือฟังแล้วมึงขี่ไม่ได้ยังไงวัดได้เฮ้ยเจ้าทะเลตายซะมึงนางงอบักดำเฮ้ยอะไรมึงเนี่ยขี่อะไรในนี้มึงเป็นเด็กเวทหรือไงไปเพื่อนเพื่อนมึงจะขี่ไปไหนเฮ้ยเฮ้ย ไอ้คำนี่กูดหัวแล้วพอกะท่ไฟเปล่า